ครับ พบกับช่องแมงทับพลูชาแนลนะครับเนาะ วันนี้นะครับ แม่บุญถินก็เอาเห็ดผึ้งขมนะฮะ
ผึ้งขม ถ้าใครชอบกินก็มันก็ขมอยู่
นะครับ แล้วก็มีเห็ดระโงกนะครับ เช้านี้เนาะ นะฮะ ของแม่ดานะครับ อ๋อ นะครับ อันนั้นมีเต็มเลยนะเห็ดนะฮะ
เห็ดผึ้งขม
ผึ้งขมนะ เห็ดผึ้งขมนะครับ ไม่ได้ขมมาตั้งนานนะ เห็ดผึ้งขมนะฮะๆ
ขมจริง
ขมจริงๆ นะฮะ
ไม่เห็ดขมเหรอ
ไม่เห็ดขม
อันนี้
อันนี้ ระโงกก็เด้อของแม่ดาน่ะ
นี่ไง ยายสมอนเอาไหมล่ะ
แพงไม่กล้ากิน
โอ้ ยายสมอนน่ะไม่กินหรอกเห็ดนะ มันแพง มันหายาก
มันหายากเนาะ นะครับ
มีคนซื้อกินถึงจะได้กิน
นี่เห็ดโคน
เห็ดโคนนะฮะ นี่นะเห็ดโคน
เก็บเอาให้ได้เด้อ ขนาดเก็บเคิงเอาว่างไว้หั่นล่ะ แล้วก็ยังไปเอ็ด เอาถุงนึง
เห็ดโคนนะ FC แม่บุญถินก็
แมงทับพลู
นะฮะ นี่นะครับ ใหญ่
นี่แหละ นะฮะ ใหญ่มากเลย สวยด้วย
สวยด้วยนะฮะ
โอ้ เห็ดเขาไข่
นี่นะครับ
ออกเป็นคู่
เป็นคู่เนาะ นะฮะ วาง แม่บุญถินก็วาง ค่อยๆ วาง เดี๋ยวมันจะแตก
ค่อยวางนะคะ เดี๋ยวมันร่วง เพราะว่ามันก็แก่แล้ว
มันแก่แล้วนะฮะ
มันก็แก่แล้ว มันก็มีดิน
นะครับ
เอาถุงหนึ่ง
ใครเอา
ก็เอาน้ำแข็ง
นี่นะครับ แม่บุญถินก็จะ
เห็ดระโงกพี่น้อง อันนี้เท่าไหร่ โลนึงบ่นี่ เท่าไหร่ 300
ครับ ยัง โอ้โห เต็มตะกร้าเลยนะ FC
นี่นะคะ
เยอะนะฮะเนาะ
โลนึง เห็ดระโงก อันนี้เห็ดไข่
เห็ดรังผึ้งแล้วก็เห็ดระโงกนะครับ แม่บุญถินก็แยกไว้นะ
ถ้าแม่บุญถินไปตั้งแต่เมื่อวานสงสัยได้เยอะเลย
เยอะนะฮะ
มันเปื่อยหมดแล้ว
ไปแล้วตั้งตอนไหนนะฮะ
ไปตั้งแต่กี่โมงแม่บุญถิน
เช้าอยู่
เช้าอยู่เนาะ นะครับ ใครที่สนใจเห็ดเนาะนะครับ เยอะเลยนะฮะ เมื่อเช้านี้เนาะ
ไม่ได้มันแต่ลง
นะครับ
กินข้าวก่อน FC คุยกันไปก่อนได้ ยายขอกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนได้ แป๊บนึงหิว เสียของไปละ
เห็ด เห็ด เห็ดนะฮะ FC
ขอกินข้าวก่อนเนี่ยเขา
ทางน้ำแข็งก็สนใจเห็ดนะฮะเนาะ
พ่อก็มาถึงแล้ว
นะครับ
บ่าวนุก็มาถึงแล้ว
คู่นี่นะ คู่กระโดนนี่นะ คนก็เต็มป่านึง
เป็นระบบอะไรครับ
ได้อยู่เด้
เห็ดเยอะมากเลย ได้เห็ดเยอะ ดู
นี่นะครับ
ไทยบ้านนอกกับบ่าวนุกำลังทานข้าวอยู่นะคะ ตอนนี้มาถึงกันเรียบร้อย แอนก็ซักผ้า มาถึงก็ซักผ้า แอนบอกว่ามาถึงก็ไม่ได้นอนนะคะ จะกลับคืนนี้ กลับวันนี้เลยนะคะ
อะไรนะ กลับมาเยี่ยมวันนี้เหรอ
อ๋อ เขากลับมาเยี่ยมวันนี้ มาธุระเฉย
อ๋อ ลุงก็เหมือนกันนะ
ลุงมาอยู่ แต่ยังมาไม่ถึง เมื่อเช้าเห็นแกไลฟ์มาอยู่ แอดชัยก็มาถึงแล้ว มาถึงกันหมดแล้ว เหลือกับพ่อมาต่อยมายังไม่ถึง พ่อมาต่อยกับลุงมายังไม่ถึง นี่ลุงมาแล้ว
ลุงมาแล้วนะครับ
มาแล้วค่ะ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องอนุญาตลงคลิป
มาแล้ว มาถึงแล้ว
นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับผม